ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Anucha TH นะครับ วันนี้ผมก็จะมา สอนลง mod GTA กันนะครับ ก็ ไปโหลดมาใน เพลย์สโตร์ นะครับแอปเลยนะครับ ก็ให้ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกติ๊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 กเป็นอะไรติ๊กติ๊กติ๊กเลยครับ ติ๊กไปเลยนะครับแล้วก็อันนี้ครับก็ให้ ติ๊กอันนี้ ข้างในมันเป็นแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปติ๊กเลยนะ ก็ใช้ได้นะครับ ก็ถ้าบอกตามปกตินะครับ มันก็จะเป็นมด พวกปืน อะไรนะ ปืนระเบิดนะ ปืนระเบิดอะไรนั่นนะครับ นะ ก็เรื่องกันมานะครับ ผมรีวิวไม่หมดนะครับ ก็จะมีรีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ ครับผม นะครับ ก็เข้าไปในเกมเลยนะ GTA โอเค นะครับผมก็เป็นเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยนะครับ หรือว่าเสียงผมเบาไปหรือว่าเสียงเกมมันแรงกว่าก็ต้อง ขออภัยนะครับ แล้วก็อยากนะครับ ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ติดดาวไปแล้วนะครับ ก็เล่น ไปนะครับติดดาวตีตำรวจนะโอ้โดนยิงเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะไปสอนโหลดถ่ายคลิปนะ นะครับ ก็รีวิวรถเร็วนะครับก็มีปืนอะไรนะ เนี่ยผมชอบเล่นบอมแล้วก็ระเบิดติดนี่นะระเบิด นี่นะครับผมจะจุดระเบิดให้ดู นะนี่ครับมีอยู่3ลูก เอารถแท็กซี่นี่แล้วกัน โอเค โอ้ย มันเองอยากดูแล้วนักหนาวะโอ้โดนจับเลยเห็นไหม โอ้โหไม่ได้เลย ก็เริ่มใหม่นะ โดนจับไปแล้ว ตอนนี้ก็ออกจากโรงพักแล้วนะก็อัดอยู่นะ ไม่อัดนะ นะครับ ก็รอไปนะ โดนจับ ซะงั้น นะ ก็รอมันไปนะ เร็วสิวะ มาละ นี่ไง อันนี้นะที่สองนะ นี่ระเบิดมี นะครับ นี่พ่นไฟใส่หน่อย เป็นไงล่ะ เอาระเบิดแดงไปไหม เอาระเบิดไปแดกไหม เอาระเบิดไปแดกหน่อยไหม ฮะ ฮะ เป็นไงล่ะ แล้วก็มีเยอะอยู่นะครับ ก็พวกรถนี่มันก็จะมีมาให้แล้วนะครับ นะครับผม ก็ไปตามปกตินะนี่ นี่นี่ นี่ นี่ นี่นี่ นะ ยิงเข้าไปยิงเข้าไป จะย่องหาเขานะ นี่แหละครับ ก็ถึงวิธีการต่อรถกันเลยนะครับ แล้วก็ให้ท่านเข้าไปใน เพลย์สโตร์ นะ ให้ท่านเข้าไปใน เพลย์สโตร์ นะ นี่นะครับ ก็ให้พิมพ์ค้นหาไปว่า เนี่ย mod GTA Stand Android นะก็ใช่ไหมครับ ผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับ นะ ก็มาก็เข้าไปโหลดอันแรก ก็โหลดเล่นได้ตามปกตินะครับ อันนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ ขอให้สนุกกับมอดครับ